สวัสดีค่ะ สาวอิสานโตดำมาละค่ะมื้อนี้ ถือโอกาสที่จะ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ เพราะว่า มื้อนี้ พาพ่อกับแม่มาเที่ยวทะเลสาบอีสานค่ะ ทะเลสาบทุ่งกุลา หลังจากที่ห่างหายไปได้เฮ็ดคลิปโดนนะคะ เพราะว่ามีหน้าที่การงานหลายๆอย่างที่ต้องเคลียร์เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะลงตัวแล้วค่ะ เริ่มจะดีขึ้น เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งว่ามันมีหยัง มันกะช่วงนี้วันจันทร์เนาะค่ะ มันกะเขาก็ไปเฮ็ดงานบ่ค่อยมีคนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งค่ะว่ามีหยังแหน่แล้วก็สิให้ไปเบิ่งพ่อกับแม่ด้วย โอเค เริ่มจากตรงนี้นะคะ อันนี้กะเป็นเขาเอิ้นว่าโมเดลนะคะ ที่ว่า ทะเลสาบทุ่งกุลาหม้องเช็คอินนะคะทางนั้นก็จะเป็นสระน้ำนี่เนาะ กล้องก็บ่ค่อยนิ่งนะคะ อันนี้ก็สระน้ำ อันนี้คือทะเล แล้วก็จะมีเป็น เขาเอิ้นว่าแพนะคะ นี่ โซนแพก็เยอะมากเลยค่ะโคตรเยอะเลย ก็ราคาต่างกันไปเนาะค่ะ บ่แม่นมีหม้องเดียวคือสุดมาก พู้นค่ะเยอะมาก แต่อันนี้เรายืนอยู่ไกลนะคะ นี่ก็จะเป็นหม้องถ่ายรูปหม้องแล่นทิปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาหม้องพักสบายเลยค่ะ อยู่พู้นก็มีศาลาอีก3ศาลาให้นั่งเล่นเยอะตรงนั้นก็มีนะคะ เดินเล่นหรือออกกำลังกายก็ได้เลยค่ะหม้องนี้ก็โอเค มีแต่หม้องดีๆนะคะอันนี้เป็นต้นบักพร้าวมื้อนี้บรรยากาศโคตรดีเลยค่ะ ตอนนี้เด็กน้อยกำลังมากำลังหลายเนาะ บรรยากาศถือว่าดีมากตอนนี้นะคะ มันบ่แดดค่ะ เบิ่งท้องฟ้า มันบ่แดดมื้อนี้เมฆหลาย บรรยากาศดีมาก นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพ่อกับแม่ มื้อนี้ สาวอีสานมากับพ่อกับแม่นะคะ นี่เลย ย่างเข้ามาใกล้แล้วค่ะ มันก็จะเป็นจั่งซี้ สวยมาก แต่สาวอีสานบ่กล้าเล่นน้ำนะคะย้านน้ำ อันนี้ก็จะเป็นหม้องนั่งเล่นหม้องพักนะคะทางพู้นก็มีอีกหลายอันเลย เยอะมากค่ะ นี่ บรรยากาศสวยค่ะ เหมาะกับเมฆกับหยังเนาะ นี่ บรรยากาศดีมากเวอร์ค่ะ อันนี้จะเป็นหม่องเล่นหม่องหยังก็ได้เนาะ นี่ อันนี้เหมาะกับโซนออกกำลังกายมากค่ะ นี่ เฮาก็เข้ามานั่งในศาลาแล้วนะคะ เย็นมาก อันนี้ก็จะเป็นผู้ใดล่ะ ทักทายไหม ยายแดงนะคะ ก็มาเหมือนกัน นั่งรับบรรยากาศเย็นๆ ค่ะ แล้วก็มาอีกคนหนึ่งนะคะ มาอีกคนหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือตางีมนะคะ นั่งฟังเพลงสบายใจเฉิบ โอเค เดี๋ยวมันก็จะมี อันนี้ก็คือ <laughs> พี่ชาย
คนนี้คือขับรถครับ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น เอิ้นว่าอิหยังอะ อันนี้หม่อง
อิหยังนะ
สแกนอิหยัง
ทุ่งกุลา
นี่นะคะ
ทะเลสาบทุ่งกุลา
นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย
สแกนคิวบาร์โค้ดไลน์
เหมาะกับการพักผ่อนนั่งชิลบรรยากาศเย็นๆ นะคะ นี่ สวยมาก เอาบรรยากาศมาฝากมื้อนี้กะมีส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อ ขอบคุณค่ะ